เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคมาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เป๊ะปังมากนะคะ ท่านไหนที่ตามอยู่เชื่อได้เลยนะคะว่าต้องเฮงแน่นอนนะคะ งวดนี้ช่อง สาม เอ นำมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนจะให้อะไรมาบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคนะคะ สุดเป๊ะสุดปังมากนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาเข้าเป๊ะๆไปเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนตามอยู่นะคะ เลขปฏิทินจีนงวดที่ผ่านมานี่ชัดมากนะคะ สามแปด เป๊ะๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ปฏิทินจีน งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีเลขที่เกี่ยวที่พันกันมีหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ หวยงวดนี้ออกวันจันทร์นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นวันจันทร์ที่หนึ่ง แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ฉลูไม่ถูกกับมาแม่นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะซูมให้ท่านดูแบบใกล้ๆนะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่ การพินิจพิเคราะห์พิจารณา imagine ของแต่ละคนนะคะ จินตนาการของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านที่มองออกก็จะเป๊ะเลยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ว่ากันไปนะคะ บางคนมองออกก็โชคดีดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วก็มีนะคะ จากเลขเด็ดปฏิทินจีน นี่เลยนะคะ ปฏิทินจีนให้โชคงวดนี้นะคะ ถ้าท่านมองเห็นนะคะ มองด้วยตาเปล่าๆมองเปิดเดียวนะคะ อาจจะมองเห็นเป็นเลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเก้า เลขสาม นี่เลยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะมองแตกต่างกันไปก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเพิ่มเข้ามาศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ บางท่านอาจจะไปจัดชุดสองตัวสามตัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ คนที่ชอบจัดชุดนะคะ โยงกันไปโยงกันมาได้หมดนะคะ ไม่ได้ ฟิกนะคะว่าตัวนี้ต้องคู่กับตัวนี้มันแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราจัดชุดแบบไหนนะคะ นี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ งวดนี้นะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกัน คล้องกันไปคล้องกันมาโยงกันไปโยงกันมาประมาณนี้นะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ